สวัสดีค่ะ มื้อนี้นกพามากินมาม่าเด้อจ้าเด้อมาม่าเผ็ด มาม่าเผ็ดเกาหลีเด้อจ้า เผ็ดเกาหลีสไปซี่คูณ2เด้อจ้า อยากลองเบิ่งจ้ะอัน พี่ๆเพิ่นว่าเผ็ดนะ
เป็น
เดี๋ยวสิเบิ่งว่ามันสิเผ็ดอีหลีบ่
สาหร่าย
ต้องลองนะจ๊ะเด้ออยากรู้ก็ต้องลอง เสียงมันอาจสิบ่ค่อยชัดเด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นหูฟังเด้อจ้ะ มันอันไมค์มันเสียเนาะ ซื้อใหม่ก็บ่มีเงินซื้อ
อืม
ว้าวน้ำจิ้ม เดี๋ยวเด้อจ้ะ
น่ากิน
โอ้
แดงโจ้เลย
ก็จะแซ่บแต่ละเกด มันบ่เหม็นเด้อล่ะมันหอมแหม
สาหร่าย <laughs> สาหร่าย
อันก่อนจะไปกินนกก็ขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่ให้กำลังใจนกเด้อจ้ะขอบคุณทั้ง อันพ่อแม่พี่น้องใหม่แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเก่าเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจนก
กลิ่นสาหร่ายหอมมาก
เดี๋ยวกินจั่งซี้เพิ่นก็หาว่า กินจั่งซี้อดอยากบ่แม่นดอกจ้า คนเขากินได้หมดแหละจ้ะแต่ว่าเขาก็ลำบากอีหลีเนาะจ้ะเนาะอย่างนกเนาะจ้ะเนาะก็ลำบากอีหลี อันคนเว้าความจริงอ่ะมันบ่เป็นตาย้านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่านกก็เว้าความจริงและอีกอย่างนกก็ เจ็บป่วยก็ กินยามา5-6 ปีแล้วเนาะก็ขาดยาบ่ได้จ้ะ ต้องกินทุก อันวันมื้อเว้นมื้อเนาะจ้ะเนาะ ถ้าขาดยาก็คือน้ำท่วมปอดตาย ก็บ่รู้ว่าสิอยู่ได้ นานนานบ่เนาะจ้ะเนาะก็สงสารลูกสองคนนี่แหละ อันนี้ก็ น้องเกดเด้อจ้ะเพิ่นอายุ9 ขวบ อีกคนน้อยน่ะนอน คนน้อยก็บ่สบายหูเป็นแผลหูอักเสบเมื่อวานพาไปหาหมออยู่ กินยาแล้วก็นอนเผ็ดไหมลูก เผ็ดเหรอ ไหนลองชิมดูก่อนกินยาแล้วก็นอน แล้วต้นลูก ที่นกอยากเฮ็ด YouTube นี่เพราะอิหยังนกอยากสิมีรายได้อยากสิเอามาเลี้ยงลูกสองคน อยากสิมีรายได้ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าโตนกเองก็ป่วยเป็นโรค จะไปเฮ็ดงานหนักคือคนอื่นเขาก็เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้คือแต่กี้เนาะเพราะว่าเจ็บป่วยอายุหลายไปเรื่อยมันก็ร่างกายมันก็อันนี้ลงถอยลงถอยลงมันบ่ได้มีแรงคือผู้อื่นเขาเด้อ คนที่เพิ่นบ่เป็นนั่นเพิ่นบ่รู้ดอกจ้ะ เพิ่นบ่ได้เกิดกับตัวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิบ่เข้าใจในเรื่องที่เราเป็นอยู่เพิ่นบ่เข้าใจดอก มาจ้ะมากินกันอย่าเว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ
เผ็ด ไม่ขอน้ำหน่อย
แซ่บอยู่ แซ่บแต่เผ็ด เผ็ดอยู่จ้ะจ้ะ
ไม่ไหวแล้ว
ลูกสาวว่าบ่ไหวละ
ไม่กินหมดไง
นกก็อยากมีรายได้จาก YouTube เนาะจ้ะเนาะ ที่จะมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกสองคนน้อยๆนี่ พ่อแม่นกเพิ่นก็เฒ่าแล้วแต่ว่านกก็บ่เคยส่งเงินให้เพิ่นใช้เลยเดะจ้ะเพราะว่า นกเลี้ยงปากท้อง ลูกปากท้องนกก็หาแทบบ่ได้ละเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่เคยว่าเดะจ้ะเพิ่นรู้ตัวลูก เพิ่นก็เฒ่าแรงแล้ว60กว่าแล้วเนาะ70แต่ว่านกก็บ่เคยส่งเสียบ่เคยส่งเงินให้เพิ่นใช้เลยเดะจ้ะ เพราะว่าตัวนกเองก็ จะบ่รอดเนาะเฮ็ดงาน เจ้าของก็เจ็บป่วยอย่างนี้นำ คนทุกคนลำบากหมดแหละจ้ะแต่ว่า ถ้านกบ่มีโรคประจำตัวนี่นกสิบ่ แบบว่าบ่ท้อแล้วก็ สิบ่แบบว่า เฮ็ดให้แบบ บ่ได้ให้คนอื่นแบบเฮ็ดให้ไอ้นี่นะ คนเพิ่นมาสงสารสงหยังนะนกก็เว้าให้พวก พ่อแม่พี่น้องเข้าใจนะจ๊ะเนาะว่า เรื่องที่ว่า นกก็บ่ได้ลำบากอิหยังนะที่เพิ่นว่ากันนะว่านกบ่ได้ลำบาก เพิ่นบ่ป่วยเพิ่นบ่เจ็บบ่ป่วยเพิ่นบ่เข้าใจดอกจ้ะว่าคนที่เขาเจ็บป่วยน่ะนะ ลำบากขนาดไหน เวลาอาการมันกำเริบมาทีนึงนี่มันเฮ็ดงานบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้อง
อืม ทีนี้ก็ได้ยินเสียงน้อง
จ้า น้องตื่นแล้ว
ไม่เหลือจะได้ยิน
ไปเบิ่งน้องไป เอาน้องมา ออกกล้อง คนที่เพิ่นบ่ได้เจ็บป่วยเพิ่นบ่เข้าใจดอกจ้ะ เพิ่นก็ว่าอู้มันอยู่บ้านหลังใหญ่เนาะ มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮานกก็อาศัยเพิ่นอยู่บ่แม่นบ้านนกเอง แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจนกแล้วก็ เห็นใจเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ฮู้เนาะจ้ะโรคนี้ว่า มันจะอยู่ได้โดนขนาดไหนบ่มีนกบ่ฮู้ดอกจ้ะ ว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหน เพราะร่างกายบางทีนกเมื่อยเมื่อยจั่งใดแบบบ่มีแรงเลยแหม เผ็ดเผ็ดอยู่เลยจ้ะ ทำนี่ นกก็แค่อยากเฮ็ด YouTube แล้วก็ ขอความเห็นใจพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเด้อ เข้ามาเบิ่งนก เข้ามาติดตามนกแหน่เด้อจ้า นกก็ขอแค่นั้นแหละจ้ะ เพื่อนกสิได้มีเงินเลี้ยงลูกเนาะจ้ะเนาะ สิมีเงินได้มีเงินซื้อนมให้ลูกต่อไปเนาะจ้ะเนาะจะได้มีรายได้จาก YouTube ตื่นละลูก บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกจ้ะ
แม่น้องไม่ยอมมา
ข้างน้อง งอแงจ้ะ
แม่กินคนเดียว
นกก็ขอจากน้ำจิตน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเด้อ ถ้าสงสารนกสงสารลูกก็ ช่วยกันติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้นกกับลูกแหน่เด้อจ้ะเด้อ ลูกสาวก็อายุ9 ขวบ เรียนป.3 จ้ะ อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมอยู่เนาะจ้ะเนาะ สิเปิดอีกทีนึงก็กรกฎา เพราะว่าโรคโควิดเนาะจ้ะ เดี๋ยววันที่27นี้นกก็ต้องเปิดยางเนาะจ้ะเนาะเฒ่าแก่เพิ่นสั่งโทรมาสั่งให้เปิดยาง ทีนี้ก็สิบ่มีเวลาละจ้ะก็สิเมื่อยบัดทีนี้ เฮ็ดงานแล้วก็สิเมื่อยละติบัดทีนี้ ก็สิบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ด ก็สิมีเวลาลง แค่ว่าช่วงบ่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกับช่วงตอนมืดๆ แต่ว่านกจะบ่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์ปานใดเด้อจ้ะ
ไม่กินน้ำ
ลูกชายก็บ่สบายเนาะจ้ะเนาะ คนน้อยนี่ ขวบ 3 เดือน 2 เดือน จะ 3 เดือนละ จะขวบ 3 เดือนละ แอวเพิ่นแอวจ้ะ เพิ่นบ่สบาย หูเพิ่นนี่ หูเพิ่นอักเสบ เป็นหนองอักเสบ เปื่อย เมื่อวานพาไปหาหมอ หมอว่าถ้าเกิดเอายามากินบ่หาย เพิ่นก็ให้กลับไปอีก อันที่นกเป็นอยู่ก็ไปเอายาทุก 2 เดือนเนาะจ้ะ ไปเอายาก็ต้องใช้เงินใช้ทอง จะไปหาหมอแต่ละทีก็ยากแล้วจ้ะ บ่ได้สบายคือที่ทุกคนเห็นทุกคนเข้าใจเด้อ บ่ได้สบาย หาแต่ละทีกว่าจะหาไปหาหมอได้เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ใกล้บ้าน หลายกิโลเลยแหละ จากอันระยองไปบ้านบึงมันก็ไกลเติบเนาะจ้ะเนาะ ไกลอยู่ แล้วก็ต้องใช้เงินเนาะจ้ะ เติมน้ำมันแหน่ แล้วก็ค่ายาแหน่ แล้วถ้าเกิดไปตรวจแล็บก็ต้องเสียค่าตรวจแล็บอีก กินไปกินมาเผ็ดคือกันนี่จ้ะ
เผ็ด แสบลิ้นมาก
สิอิ่มแล้วเด้อ อิ่มแล้วเด้อจ้าเด้อ มันหมดละ นกก็อยากจะมีเรื่องฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเรื่องหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เรื่องน้าสาลีเด้อจ้า อันนกก็ขอขอบคุณน้าสาลีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่ให้ความเมตตานกกับลูก แล้วก็ให้กำลังใจนกตลอดมา อันน้าสาลีเพิ่นเป็นคนดีคนหนึ่งเด้อจ้า ที่เพิ่นให้ความช่วยเหลือนกกับลูกมาตลอด แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็ยังเข้าไปด่าเพิ่นเนาะจ้าเนาะ นกก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุอิหยัง แต่ว่าน้าสาลีที่เพิ่นออกมาด่า นกจะบ่เอ่ยชื่อเด้อจ้ะ ที่เพิ่นออกมาด่า เพิ่นมีต้นเหตุปลายเหตุและมีเหตุผลเด้อจ้ะ ที่เพิ่นออกมาด่า เพิ่นบ่ได้ด่าคนมั่วซั่ว เพิ่นมีแบบสาเหตุ ก็เหมือนอย่างเรื่องนกน่ะจ้ะ ที่เพิ่นเอาออกไปเว้าเนาะจ้ะเนาะ ก็คือความจริงทั้งหมดเด้อจ้ะ ที่เพิ่นเว้า คือความจริงทั้งหมดเลย เพิ่นบ่ได้แต่งเรื่อง บ่ได้สร้างเรื่องอิหยัง ความจริงทุกอย่างที่เพิ่นเว้าออกมา ความลำบาก แล้วก็เรื่องลูกนกเป็นก็คือแม่น ความลำบากเพิ่นฮู้หมดแล้วจ้ะ เพราะว่าเพิ่นคอยติดตามนกมาตลอดเนาะจ้ะเนาะ อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องว่า อยากให้พ่อแม่พี่น้องเลิกเข้าไปด่าเพิ่นได้แล้วเด้อจ้ะเด้อ หยุดด่าเพิ่นได้แล้ว เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่คอยเข้าไปให้กำลังใจทุกๆช่องเด้อจ้ะ ช่องที่กำลังสร้าง แล้วก็เพิ่นก็พยายามแบบว่าช่องน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ที่แบบว่าลำบากลำหยังเหมือนนก เหมือนกันกับนกเนาะจ้ะ เพิ่นก็พยายามเข้าไปให้กำลังใจตลอด แต่ว่าบางทีเพิ่นก็บ่ได้ไปคอมเมนต์ นกก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะว่าอย่าไปด่าเพิ่นเลย เพิ่นก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยล่ะจ้ะ ไปด่าเฮาก็บ่ได้เกิดประโยชน์อิหยังขึ้นมาดอก เฮาไปด่าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปสร้างความวุ่นวาย ไปสร้างอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องที่เขาไปด่าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นกก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนำเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้นกก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกนำเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่นะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย